สวัสดีครับนี่เราจะมารับชม กับปลาหมอสีที่บ้านเรานะครับ เห็นตัวตัวนี้ครับ มองไกลๆมองไกลๆสีแบบว่าแดงแป๊ด ผมยังไม่ค่อยคุ้นนะครับตัวนี้ ไม่ค่อยได้อยู่บ้านไม่ค่อยได้เล่นกับมันครับเนี่ย นี่ นี่ดูความสวยของมันครับดูความดูสีดูมุก ดูสีดูมุกครับโอเคป่ะ นี่ครับดูอีกตัวหนึ่ง ตาเอ๋ บอกคำหน่อย ตัวนี้ไม่แต่ตัวนี้หัวโตหัวโตหัวโต ไม่ค่อยได้เล่นด้วยเลยครับดูเนี่ยน่ารัก นี่ แต่ตัวนี้สีสวยครับสีสวยสุดแล้วเนี่ย แดง ไอ้แดงแดง สีแดงมาก โตด้วยครับ